สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ หลังเลิกงานค่ำๆนะครับ ก็มาเยี่ยมบ้านเซียนนะครับ ก็ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ ผมเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ท่านไม่อยู่แต่วันนี้พอดีอยู่พอดีครับพี่น้องครับ โอ้นกก็พอมี แต่อาชีพตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเลี้ยงไก่ละ <laughs> ไก่เยอะมากนะครับ เออเอาเรื่องไก่ก็ไม่ถนัดครับ ผมก็มาดูนกนะครับ นี่โอ้ ทีเนี่ยนะครับหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้แล้วก็ นู่นอีกกี่ตัวเนาะนี่ ตรงนู้นครับเดี๋ยวไปถามเจ้าของครับนี่ฝั่งนี้อีก สองตัวโอ้นี่ครับเจ้าของสวัสดีครับผมอันนี้น้าอะไรครับน้า
สวัสดีครับครับ ม่วนครับ
น้ามวล
ม่วนครับ
โอ
เดี๋ยว้เอาเนี่ยไก่ไปกันครับ
ครับผม ครับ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 โอ้กำลังให้อาหารไก่อยู่เลยนะครับ ผมวันนี้เดี๋ยวมาดูครับพี่น้องเผื่อมีของดีนะครับมา มีมีอะไรบ้างครับ ตอนนี้มีนกต่อมีนกฝึกนกใหม่อะไรยังไงกี่ตัวครับทั้งหมดนะ
นกนกตอนว่าถ้าได้มีมีแต่นกก็กำลังว่าเดี๋ยวออกแอบครับ
อ๋อนกเพิ่งจะออกฝึก
ครับ
มีกี่ตัวพ่อไอ้น้าไม่ใช่พ่อน้า
มีอยู่ตัวนี้กับตัวมีอยู่สองตัวพ่อพ่อพ่อออกฝึก
อ๋อ อายุเท่าไหร่แล้วครับ อายุกรง
ก็บ่ทันได้พ่อปีแล้วครับ
ประมาณประมาณ
มันก็แปดเดือนเก้าเดือน
อ๋อแปดเก้าเดือน
ครับ
อ๋อก็คือน่าจะมีการฝึกนกประมาณนี้
ครับ
เคยฝึกเร็วสุดกี่เดือนกี่ปี
ก็ ปีหนึ่งปีกว่านะครับเคยออกฝึก
เอ่อ เอาแล้วไอ้พวกนี้จะออก ปีไหมครับ
ว่า
หรือว่ายังไงหรือว่า
ว่าเดี๋ยวออกพุ่นน่ะปีใหม่แล้วพุ่นน่ะ
อ๋อก็จะได้ขวบพอดีใช่ไหม
ครับ
นะ นะครับ ตอนนี้มีอยู่สองตัว
มีสองตัวพ่อออกพ่อออกฝึก
เอาแล้วแล้วก่อนหน้านี้ไปจับยังไง หรือยังไง หรือขายนกต่อไปหมดแล้ว
ขายนกออกขายนกต่อ
อ๋อ ขายนกต่อไปแล้วก็เลยเหลือพวกนี้ไว้เพื่อที่จะไว้คัดไว้ฝึกใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
อ๋อเหลืออยู่สองตัวมีทีเด็ดไหม
ก็ ตัวนี้ก็มีมันบ่มีนกคาร่มหรอกครับ
นกฝึก
มันเป็นแต่นกโลงธรรืมดา
อ ม อ๋อมีแต่นกโล่ง
นกคาร่มตัวหนึ่งมันตาย แมวแมวกิน
นก โอ้แมว
แมวครับ
ครับ มันไม่รู้เป็นไรเนาะไอตัวที่ดีๆนี่ มีอันเป็นไปเนาะนะเนาะ
แมนครับ
โอ้โห นะครับก็เป็นธรรมดา นะครับ ในตัวไหนที่คิดว่าเด็ดสุดแล้วนะที่ว่าพอจะเป็นนกต่อในอนาคตได้
ก็ นี่ตัวตัวนั่นนะครับขันขันดีกว่าหมู่
อืม
มีตัวนั่นน่ะ
น้ามีวิธีเลือกไหม การเลือกนกของน้านี่
ก็เอาตัวผมเอาตัวเสียงม่วนไว้ก่อน
อ๋อคัดจากฟังเสียงเลย
ฟังเสียงเอาครับ
ฟังจากอยู่ป่าเรือแล้วมาฟังอยู่เรือ
ก็ฟังอยู่ป่าแล้วก็ไปต่อได้ก็มาขังไว้ก็
รอดูผลงานว่ามันจะขึ้นช้าเร็วยังไงเนาะ
รอเบิ่งถ้าเบิ่ง แม่นครับ
เออ ในการคัดนกนี่ใช้เวลานานไหมครับของนานี่มีการเลือกว่าเอ๊ะกี่เดือนไม่น่าจะเป็นต่อแล้วปล่อยอย่างเงี้ยหรือว่ายังไงครับ
ก็ เลี้ยงเบิ่งกันมันได้จัก เจ็ดแปดเดือนแล้วก็มันยังบ่ขันบ่หาวอยู่ผมก็ปล่อยไป
อืม ครับอันนี้คือสูตรของของน้าที่ที่ได้อ่าคัดตั้งแต่ประมาณเจ็ดแปดเดือนเนาะเจ็ดแปดเดือนนี่คือถ้าไม่ขึ้นไม่เกินเนาะพูดง่ายๆบ้านเราเนาะ
ครับ ครับ แม่นครับ
ก็คือจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แม่นครับ
อืมแสดงว่าปล่อยเยอะแล้ว
ปล่อยไปหลาย <laughs> ขันอยู่นำหมู่นี้มีแต่นกผมปล่อยไป
เออครับสรุปแล้วนกต่อไม่มีนะตอนนี้ก็คือรอฝึกพอดีก็เลี้ยงไก่อยู่ด้วยนะนะเนาะช่วงนี้เนาะ
บ่ครับ
อ่า
เดี๋ยวนี้เลี้ยงไก่กำลังกำลังอยากนำไก่เลยบ่ได้เลยบ่ได้
อ่า เออกำลังเข้าสู่ฤดูกาลไก่
บ่ได้ไปต่อนก ครับ
อ่ะสนามเปิดได้ยังสนาม
ก็ บ่ทันได้ไปฮอดสนามจักเที่ย เพราะเขาเจ้าบ่ทันได้เปิด
อืม อ๋อยังไม่เปิด
เปิด แม่นครับ
ครับก็เลี้ยงรอไป
ครับ
นะครับฟังได้ดูเนาะสิ่งที่เรารักเนาะนะเนาะ
ครับ
เอาทีนี้เดี๋ยวขอดูนี่ตัวนี้ก่อนนี่ ตัวแรกใช่ไหมนะนี่ที่ว่าจะเอาฝึกเนาะประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้วนกตัวนี้เนาะ
แม่นแม่นครับ แม่น
ตัวนี้กับตัวนั้นตัวไหนอายุกงนานกว่ากันนะ
ตัวมีตัวนี้ครับ
โอ้ตัวนี้น่าจะ
ก็เลื่อนกันเดือนสองเดือนนะครับ
อืม เอาได้นะขอมาดูหน่อย
แต่ ก็แม่น ก็แม่นออกไปก็
เสียงอะไรครับนี่เสียง
พ่อพ่อ เสียงน้อย
หรือเสียงอะไรโอ้เสียงเล็ก
เสียงเล็กครับ
โอ้เป็นนกเสียงเล็กนะเป็นคนชอบโทนเสียงอะไรครับนก
ก็ผมมักเสียง กลางไปหาใหญ่นะครับ
โอ้กลางไปใหญ่
ครับ
โอ้แต่ว่าตัวนี้เป็นเสียงเล็ก
แม่นครับ
เป็นนกแถวไหนครับนะนกตัวนี้
นกโยน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง
ทาง เลาะบ้านครับ
อืมแถวบ้านนี่เนาะ
แม่นครับ
อืมครับพี่น้องครับ เคยไปต่อกับพ่อบัตรไหมนะ
บ่ มีแต่ขายเพิ่นน่ะตัวหนึ่ง
โอ
ขายนกต่อ้ไปเพิ่นตัวหนึ่ง
พ่อบัตรมาแอบมาซื้อนกกับน้า
แม่นครับ
อุ้ยเซียนใหญ่มาหาซื้อนกยังไงเนาะเซียนใหญ่มาซื้อนกใหม่หรือซื้อนกต่อ
ซื้อนกต่อขายให้เพิ่นไปตัวหนึ่ง
<laughs> นึกว่าซื้อนกเฉลย ไม่ได้ซื้อนกเฉลยเนาะเออเอาพี่น้องครับมาดู ตัว
ช่วงตอน
ตัวนี้
ช่วงนั้นว่าสิเซาว่าสิเซาเลี้ยง
อ๋อนะว่าจะหยุดเลี้ยง
ขาย ขายทั้งนกขายทั้งพะเนียดให้เพิ่น
ขายหมดเลย
ขายเบิดได้ช่วงนั้นว่าสิเซาเลี้ยง
ทีนี้เป็นไงทำทำยังไงทีนี้
มันบ่ แล้วงานมามาแล้วบ่มีแนวไปเลยกลับมาเลี้ยงใหม่
<laughs> ก็เลยกลับมาเลี้ยงเหมือนเดิมเพราะว่ามันก็ยังมีในจิตใจลึกๆอยู่เนาะนะเนาะที่ว่าอยากจะเลี้ยงอยู่นะครับเอาว่าจะดูตัวนกก็ไม่ได้ดูสักทีเอาได้ดูแล้วครับทีนี้พี่น้อง
แม่นครับ ครับ
อ่าตัวนี้เป็นนกกี่กุกนะอู้สวยอยู่นะพี่น้อง
สองกุ๊กครับสองกุ๊กหอย
โอ้เป็นนกสองกุกห้อยโทนเสียงเล็กใช่ไหมนะ
แม่นครับ
โอ้ ถ่ายขนบ้านเรียบร้อยนะครับ เป็นนกสวนบ้านเรานี่เนาะนะเนาะ
แม่นแม่นครับ
ทางไหนนะนะทาง
นี่ลงไปรอ ตรงหน้าเนี่ยครับ
โอ้เนี่ยฝั่งตัวเนี้ยนะครับอืม
ครับ
ก็ต่อได้นะครับตัวนี้ อืม สวยอยู่นะพี่น้องนกตัวนี้ ครับอาจจะมืดไปหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวผมขยับหา แสงแดดนะครับก็ถือว่าได้ดูนกแถวบ้านด้วยนะครับ อ่านี่ อืม อันนี้ตัวแรก เป็นนกโล่งใช่ไหมนะ
แม่นแม่นครับ
ไม่ค่อยมีคารมเนาะ
บ่มีคารมครับ คู่ก็บ่มีคารมบ่มี
สองกุกเยอะกว่าหรือว่ากุกเดียวเยอะกว่า
สองกุกหลายกว่าครับ
อ๋อสองกุกเยอะกว่า นานๆจะมีกุกหนึ่งใช่ไหมนะอืม
แม่นครับ
ครับครับจะคล้ายๆเจ้าสองผมนะครับนกตัวนี้สองกุกจะเยอะกว่า อืม นะครับคุณจดเอเทียบครูไหมนะเทียบครูไหม
บ่ครับบ่ได้บ่ได้คู่อยู่เอาเอามาเทียบบ่ทันคู่
ฮะ
แต่ว่ากันห้อยไว้ไว้นี่จะเอาตัวอื่นมาใส่มันคู่อยู่ก็เอาลงมาตั้งนี่สิบ่คู่
อ๋อหมายถึงว่าเอาไว้ที่เขาอยู่
แม่นครับ
แล้วก็เอานกตัวอื่นไปไปเทียบไปจดครูนี่เนาะ
แม่นครับ
อืมครับครับพี่น้องครับ อ่าดูอีกครั้งหนึ่งโอ้มี เส้นสอด้วยพี่น้องครับ เอานะเขาดูอีกตัวหนึ่งด้วยนะอีกตัวนั้นครับ นี่นะพี่น้องครับ สวยครับสวย เออ เป็นลายเล็กนะพี่น้องเป็นนกลายเล็ก หางก็ เก็บดีครับถือว่าหางเก็บดีครับแบบนี้ หางไม่แตกนะครับหางไม่แตกไม่ กลางนะครับเอานี่ตัวแรกเออนี่ตัวสอง โอ้ตัวสองนี่น่าจะดิ้นเนาะนะเนาะ
ครับ
เป็นนกดิ้นแน่นอนแบบนี้เห็นหางแล้ว นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู ตัวที่สองพี่น้อง ตัวนี้นกโซนไหนนะ
รอบ้านคือเก่าล่ะครับ
อ๋อแถวแถวใกล้
ผมบ่ได้ไปไกลจักเที่ยื
อ มต่อแถวเอาแถวบ้านนี้
แถวรอบบ้านเฮาแล้วบ้านคำม่วงแหน่
อืม
ไกลสุดบ้านคำเมิด
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ถามอยู่นะพอรู้อยู่เนาะว่านกป่าไหนมันเป็นต่อไม่เป็นต่อเนาะแถวนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะถามอยู่ว่าผมก็ต่อแถวนี้อยู่นะครับอ้าวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งเนี่ยครับนก ไม่ค่อยโดนแดดใช่ไหมนะนก
ก็บ่ครับบ่ใครยางกงเลย
นก ครับไม่ค่อยได้เอาออกแดดเนาะครับดูครับนกมันโดนแดดมัน นั่นนะครับนี่
คู่ครับ
ตัวนี้เป็นนกสองกุกสองกุกห้อยใช่ไหมนะ
แม่นครับ
อืม นี่ครับโอ้นกโซนเดียวกันเลยพี่น้อง อืม ตัวนี้ก็เป็นนกโล่ง
ครับ
เออ ตัวนี้จะยืนดีพี่น้องนก
หาว่าได้ได้อยู่นกคารม
อืม นี่ครับตัวนี้ เดี๋ยวลองนั่นหน่อยนะนะเนาะเผื่อมันคูเนาะ
ครับ
เผื่อมันคูเผื่อมันคู พี่น้องอยากฟังเสียงเอ้าเหยียบแล้วนะติดแล้วครับ <laughs> เหยียบแล้วเหยียบแล้วยังไม่ได้ต่อเลยครับติดแล้ว นะครับอ้าว โอเคครับเดี๋ยวลองดูครับผม กรรมการก็อยู่ข้างล่างครับไก่อ้าวทีนี้ลองดูครับนกใหม่ เป็นนกเสียงเล็กทั้งคู่ใช่ไหมครับเออ คูหรือเปล่าเนาะนี่ ครับดูเหมือนจะคูนะพี่น้องครับแต่ว่า นก มันไม่ได้ค่อยออกแดดนะครับนกตัวหนึ่งมันจะมันจะตากแดดมันจะอาบแดดแล้วครับพี่น้องครับจะเล่นแดดแล้ว นะครับใส่ขนเฉยครับตัวขวามือเนี่ยนะ นะครับมันจะ ใส่ขนนะครับมันนกมันโดนแดด นะ เอาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ลองเอาแขวนดูนะครับเผื่อมันคูอยากฟังเสียงอยู่นะครับสำหรับนกสองตัวเลยมาเดี๋ยวมาเช็คดูอาหารนิดนึงนะครับผมก็ น้ำมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีน้ำมีข้าวเปลือกนะครับมีเม็ดมิลเลต นะครับมีแค่สามอย่างนะครับหิน หินใช่ไหมนะนี่
แม่นครับ
อืม นะครับมีหินนะครับสำหรับนกตัวนี้ นะครับเอานะเดี๋ยวลองห้อยดูเผื่อมันขันแล้วเอาตัวอื่นมาเทียบ นะครับ ตัวนี้ก็จะ เหมือนกันมั้งครับเนี่ย อันนี้มี ดินหมด <laughs> ดินหมดนะอันนี้ นะครับอ่าก็ข้าวนะครับแล้วก็เม็ดมิลเลตแล้วก็น้ำนะครับเนาะ อืม เอา เดี๋ยวมันคู นะครับเราเดี๋ยวดูอีกตัวอื่น อีกตัว อีกตัวนี้เป็นอะไรนะนี่เป็นนกเพิ่งได้นะครับหรือยังไงครับนี่
นี่ซื้อเขามา
อ๋อ
พอต่อได้มาแล้วก็ได้ซื้อเขา
อ๋อเขาต่อได้นะก็เลยซื้อ
บ้านเย็นครับ
นานหรือยังครับนี่นานหรือยัง
ก็ ซื้อวางเด้วางไว้ไว้นี่ครับ
อ๋อ
บ่ได้โดน
ยังไม่นาน
แม่นครับ
นกแถวไหนเนี่ยนะนก
นกบ่บ่รู้ว่าเขาได้มาได้จั่งใด
อ๋อเอาน้าซื้อจากไหนนี่ซื้อจาก
ซื้อนำมัน เขาเวียงบ้านบาก
อ๋อ <laughs> นกนกตะเวียง
แม่นครับ
ครับอืมเอาทีนี้ลองถามโซนทีเนี้ยตามที่ผมไปต่อเนี่ยผมไปต่อแถว อ่าเนี่ยออกไปนี่จะไปบ้านคำเป็นทุ่งนาแถวบ้านคำม่วงเนาะ
แม่นครับ
โซนนี้เป็นต่อไหมนะนก
เป็นเป็นอยู่ครับผมก็เคยได้มาอยู่
อืมแสดงว่าโซนทั้งสองฝั่งเลยซ้ายขวานี่
แม่นครับ
เป็นต่อเนาะนก
แม่น
อืมแล้วถ้าเกิดเลยคำม่วงไปอีกล่ะนะ
เลยคำม่วงไปผมบ่เคย
เลยคำ
ได้จักเที่ย
เพราะว่าอะไรครับนะ เพราะว่า
มันไปแล้วมันบ่ได้จักเที่ยก็เลยบ่ค่อยได้ไปมีมีแต่
โอ้มันเหนียว
มาทางพี่แม่นครับ
มันเหนียว พูดง่ายๆว่ามันเหนียว
แม่นครับ
ครับ
ครับมีแต่ไปคำมืดทางคำมืดก็
อ่าคำนกนกเขามือเป็นไงนะ
คำคำมืดก็ ก็ได้มาก็บ่ทันได้เป็นต่ออยู่มันก็ได้ปล่อยไปก่อน
เพราะว่ามันดิ้นหรือว่ายังไง
เพราะช่วงเพราะช่วงนั้นมันดิ้นเทิงมันดิ้นเทิงมันว่าสิเซาเลี้ยงนำ
อ๋อ
เลยได้เลยได้ปล่อย
ก็เลยยังไม่ได้คัดใช่ไหมครับนะ
แม่น แม่นครับ
แล้วทีนี้พอมันเลี้ยงใหม่ก็ยังไม่มีตัวใหม่เข้ามา
แม่นครับ
ก็เลยแบบยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นไม่เป็น แต่ว่าฝั่งโซนทางมาหาเรานี่คือ
เป็นต่อเบิดครับ
เป็นต่อนะครับ อืม เพราะว่าน้าก็เอาแถวนี้เหมือนกัน
แม่นครับ
นะครับ อืม อันนี้คือบ่อเนาะ บ่อนี่เกี่ยวเนาะนะเนาะ เกี่ยวกับบ่อนกเนาะ
แม่น
อ่าบ่อมัน
นั่นตัวตัวหนึ่งอยู่ฟากนี่ผมว่าคันมีนกต่อผมสิไปต่อมันอยู่เป็นแต่เป็นต่อไว้นกตน
อืม อืม แถวแถวใกล้ๆบ้านเรานี่
ใกล้ๆบ้านนี่ฟากป่ายางครับ
ครับ อ๋อ เนี่ยผ่านป่ายางไปเนี่ยก็ใช่เลย
แม่นครับ
อืม ครับ อ่า ก็อย่างนี้เดี๋ยวถ้าเกิดเอาตัวไปเทียบมันจะคูไหมนะนี่ จะคูไหม
ก็บ่แน่ใจว่ามันสิคู่บ่คู่ครับ
เนาะ จะเอาตัวไหนไปเทียบลองดูไหมนะ เคยเอาตัวไหนไปเทียบ <laughs> เออ ต้องได้ฟังเสียงนกแหละครับมาแล้ว เออ จะคูหรือเปล่าอ่า
คู่ให้ผมบ่บูแหล้ว
อ่า ลองดูลองดูผมจะอยู่ใกล้ๆเผื่อมันตกใจผมครับนกใหม่ อืมโอ้จะเอาแล้วนะ จะเอาแล้วเมื่อกี้นี่อืม
โอ้ยปวดแขน
อ่า นี่แหละครับโทนเสียงเล็ก เสียงเล็กหองนะครับ นกนี่มันถ้าเอาไปฝึกดีๆมันก็อาจจะขึ้นกว่านี้ครับ อ่า ได้ยินแล้วได้ยินแล้วนะครับ เสียงนก เอ้า ตัวนู้นยังไงนะ ตัวนู้น
อันนั้นนกถือปืนเขา
หืม
ถือปืนอารมณ์เขา
นกโดนปืน
แม่นครับมันกันเลย
เขาตั้งใจยิงยังไงนะ
เขาตั้งใจยิงมาเฮ็ดกินนี่แหละครับ
อ๋อ เป็นอาหารแต่ว่ามันรอดทีนี้
แม่นครับ มันถือปีกมันปีกขาดก็เลยผมเลยซื้อมามาไว้
โอ้ ขันหรือยัง
ขันเสียงน้อยๆแปลบ่ได้ยินเสียงพุ่นบางนั้นก็คู่หนึ่ง
อ๋อ เป็นนกที่โดนโดนปืนอัดลม
แม่นครับ
ครับโอ้ถือว่าดวงดีไม่งั้นนี่เรียบร้อยแล้ว
ถูกปืนสองตัว ปีกขาดทั้งสองตัว แต่ว่าตัวหนึ่งมันบ่ มันบาดหลายโพดมันเลยบ่ยัง
เออบาดเจ็บหนักนะครับอืมครับครับครับอ่ะอันนี้ก็ว่ากันตามท้องเรื่อง <laughs> เอาละครับนะวันนี้ก็ถือว่ามาชมนะครับนกก็เคยจะเลิกเล่นไปครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
สุดท้ายก็ต้องกลับมาเหมือนเดิมเพราะว่ายังมีใจรักอยู่ทีนี้คิดว่าจะเลิกอยู่ไหมนะ
ครับ ก็บ่แน่ครับ
<laughs> ถ้าตามด้านนอกขึ้นขึ้นลงลง
แม่นครับ
ครับผมอ่ะก็เป็นธรรมดาครับมันยุ่งมันว่างต่างกันเนาะนะเนาะช่วงยุ่งช่วงยุ่งจริงๆนี่ก็ไม่มีเวลาเลย
ครับ บ่มีเวลาปานนี้
ครับ พอว่างก็ไม่มีอะไรทำทีนี้ก็ต้อง
บ่มีก็หามาเลี้ยงใหม่
เออก็หามาเลี้ยงใหม่นะครับนี่แหละก็อ่าฝากนะครับบางบางบางท่านอ่าพูดง่ายๆว่าอ่าพอมีเวลาแล้วนี่คือไม่มีกระจิตกระใจเลยในการทำงานเพราะว่าไม่ได้เลี้ยงนกนี่ก็ค่อยกลับมาเลี้ยงใหม่เนาะนะเนาะไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเวลาเรามีงานเราก็ไปทำงานก่อนนะครับไม่ต้องมาพะวงห่วงหน้าห่วงหลังว่าไม่ได้เลี้ยงแล้ว
แม่นครับ ครับ แม่น
นะครับพอเสร็จจากงานมันจะต้องมีช่วงว่างแหละเนาะนะเนาะ
ครับ
ค่อยกลับมาเลี้ยงอีกมันนาเนี่ยครับเนาะ
ครับ
ก็ประมาณนี้ครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องที่เช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับน้าอะไรนะครับลืมชื่อแล้ว
ม่วนครับ
น้าม้วน
ครับ
ครับผมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ